สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกัญญพัฒน์จันวงศ์กับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ประจำวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 ค่ะ เมื่อวันที่ 23 และ 24 กันยายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และคณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองนครพนม ได้เข้าร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า และพัฒนาบริเวณวัดระหว่างช่วงเข้าพรรษา ประจำปี 2566 ณ วัดป่าศรีสมพร และวัดป่ามงคลสันติสุขค่ะ วันที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 5 นาฬิกา นายวัฒนศักดิ์เจวิริยะบุญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมพิธีปล่อยตัวนักกีฬาในรายการวิ่งสะออนรัน 2023 ซึ่งจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกับบริษัทเรกเรสสปอร์ต จัดกิจกรรมกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพริมแม่น้ำโขง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเดินทางแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในกลุ่มนักท่องเที่ยว ผ่านการจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ทางด้านธรรมชาติและวิถีชุมชน ณ ลานพญาศรีสัตนคราชค่ะ จากนั้นเวลา 7:30 นาทีนายเกียรติศักดิ์แก้วทองสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันมหิดลประจำปี 2566 ณ โรงพยาบาลนครพนมค่ะ วันที่ 25 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายโชคดีมังคลคีรี รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมพิธีแขวนระฆังบำบัดทุกข์ โดยนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครพนมค่ะ เวลา 10 นาฬิกา นายวัฒนศักดิ์เจียวิริยะบุญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ออกดำเนินการตรวจสอบเครื่องสูบน้ำตามจุดต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือพายุฝนที่จะตกลงมาในช่วงวันที่ 25-29 กันยายน 2566 ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศแจ้งเตือนค่ะ จากนั้นเวลา 15 นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่กองช่างสุขาภิบาล ออกขุดลอกท่อระบายน้ำเส้นต่างๆ เพื่อดูดเศษขยะเศษดินที่อยู่ในท่อระบายน้ำเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก พร้อมทางให้เจ้าหน้าที่งานป้องกัน ออกตรวจสอบเครื่องสูบน้ำเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ ฝนที่จะตกลงมา โดยครั้งนี้นะคะ มีนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ออกตรวจสอบและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ วันที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมจัดเวทีประชาพิจารณ์การรับฟังความคิดเห็น โครงการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวกลุ่มสนุกแม่โขงริเวอร์อาย ณ สวนเทิดพระเกียรติสมเด็จมหาราชินีท้ายเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมค่ะ เวลา 10 นาฬิกา นายวัฒนศักดิ์ เจียวิริยะบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับตราสัญลักษณ์ชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้พิการ ณ หอประชุมหนองบึก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูค่ะ วันที่ 27 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนม ครั้งที่ 5/2566 ณ ห้องประชุมทิพย์โคสิตคุณชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที นายวัฒนศักดิ์ เจียวิริยะบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ออกมอบเงินช่วยเหลือและสิ่งของให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ชุมชนบ้านน้อยใต้ พร้อมให้กำลังใจในครั้งนี้ค่ะ วันที่ 28 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายนิวัฒน์ เจียวิริยะบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแข่งขันเรือยาว ประเพณีออกพรรษาและไหลเรือไฟครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมทิพย์โคสิตคุณชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายวัฒนศักดิ์ เจียวิริยะบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานมอบเงินสวัสดิการสมาชิกชมรมพลเมืองอาวุโสเทศบาลเมืองนครพนม ประจำเดือนกันยายน 2566 ณ ห้องพลเมืองอาวุโสชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ สำหรับรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน และกลับมาพบกับดิฉันกัญญพัฒน์จันวงศ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย